ครับสวัสดีครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับก็ เดี๋ยวมาดูไฟฉายเกรดงานจีนทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมานะครับบอกว่าช่วยหาแบตเตอรี่ให้หน่อย นะครับ พอดีตรวจสอบแล้วนะครับ ที่แรกลูกค้าแจ้งว่ามันไม่เสียนะครับแต่คืออาการที่ตรวจสอบไปเนี่ยคือหลอดมันไหม้นะครับแล้วมันไม่สว่าง นะครับ ก็เลยอันนี้คุยกับลูกค้าเรียบร้อยนะก็คือเปลี่ยนหลอดใหม่ให้นะครับ อันนี้ดูข้างหน้ามันจะมัวมัวหน่อยนะครับเพราะว่าเนื่องจากข้างหน้ามันเป็นพลาสติก นะครับ เนี่ย แล้วลูกค้าใช้มาค่อนข้างนานนะครับมันก็เลยทำให้มัวนะเพราะมันเป็นพลาสติกนะครับมันเลยไม่ใส แสงมันเลยอาจจะพุ่งไม่มากนะครับแต่ก็ พอใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับเดี๋ยวมาลองทดสอบแสงกันดูนะครับว่าเป็นยังไง นะ นี่นะครับ เป็นงานจีนที่ขายกันทั่วไปตามตลาดนัดอะไรพวกนี้นะ หลอดที่ผมมีนะครับมันไม่มีเป็นแสงขาวนะครับมีแต่แสงสีส้ม นะ นี่นะครับ ที่แรกลูกค้าแจ้งว่าบอกว่ามันติดนะครับแต่ว่าช่วยหาแบตเตอรี่นะครับ แต่ที่ตรวจสอบอะคือหลอดมันไหม้นะครับทำให้แสงออกไม่สว่าง นะครับ ก็อันเนี้ยก็คือถามว่าเพียงพอที่จะใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมก็เหลือเฟือนะครับ แต่หลอดรุ่นนี้ผมมีแต่แสงสีส้มนะครับ ไม่มีแสงขาว ก็เลย เปลี่ยนหลอดแสงสีส้มแบบนี้ไปให้นะครับ มันจะมีทั้งหมด3โหมดนะครับมีแรงแล้วก็กดอีกทีหนึ่งก็เบานะครับ แล้วก็สโตป แล้วกดใหม่1ครั้งนะครับ จะเป็นแรงเหมือนเดิมนะ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ไม่มีลูกเล่นฟังก์ชันอะไรนะครับก็ ไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยนะครับก็มีแค่3โหมดแค่นี้นะครับกดง่ายๆนะครับ โอเคครับก็ ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายนะก็พี่ๆใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับยินดีให้บริการนะครับหรือจะโทรมาที่เบอร์โทร 091-423-2399 ก็ได้นะครับช่างมิ้นครับยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ